สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เก้าอี้ใบบัวนะครับ สั่งจากเว็บ Shopee ตัวที่เราสั่งคือตัวนี้นะครับ เก้าอี้ใบบัว ซื้อมาในราคา 2,295 บาท รวมค่าส่งนะครับ 91 บาท ความยาวของกล่องก็อยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักก็ ถือว่าหนักมากนะครับ ประมาณเกือบ 10 กิโลได้ สภาพกล่องโดยรวมก็ ไม่มีอะไรบุบนะครับ ปกติดี เดี๋ยวเรามาดูของด้านในพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ไม่มีรอยบุบอะไรทั้งสิ้น สถานที่ที่เรารีวิวนะครับ ที่ภูสุด เมืองสกลนครนะครับ บรรยากาศถือว่าดีมาก เหมาะกับการมานั่งแคมปิ้ง ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ต้องสองคนช่วยจับ นี่ครับผม ลองวางทางตั้งดูครับ บ่าวเจมวัดธาตุครับ เจ้าของเก้าอี้นะครับ ความสูงก็ประมาณเอวของบ่าวเจมวัดธาตุได้นะครับ นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเจมวัดธาตุ
ครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ
ตัวนี้จะเป็นถุงผ้าไนล่อนอย่างหนานะครับ โอ้โห ถือว่าหนามากครับ แค่ถุงหิ้วนี่ก็ยังหนามากนะครับผม สุดๆครับ อ่ะ บ่าวเจม เดี๋ยวเรามาดูของด้านในพร้อมกันสำหรับเจ้าเก้าอี้ใบบัว ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ สีที่เราสั่งครับ สีเขียว ใหญ่มาก
ดูนะครับ
กลางเลยครับบ่าวเจมวัดธาตุ
เดี๋ยวจะกางให้ดูนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยนั่ง ใหญ่นั่งสบายครับ
ครับผม จะมีฟองน้ำ เป็นผ้าตะข่ายนะครับ ฟองน้ำ สำหรับไว้หนุน แล้วก็ จะเขียนว่าสนามเดินป่านะครับ ด้านหน้า เป็นผ้าไนล่อนหนาอย่างดีนะครับ นี่ครับผม จะมีฟองน้ำ ผ้าตะข่ายซับ ระหว่าง ตรงหัวแล้วก็ ข้างๆนะครับ แล้วก็ ตรงข้างล่างปลาย และที่สำคัญครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับ สำหรับเวลา น้ำหกหรืออะไรครับผม ก็จะระบายตรงนี้ทันทีเลย เนื้อผ้านี่ถือว่า เป็นผ้าไนล่อนหนามากนะครับ ตามที่เราสั่งมานี่ครับ ตามนี้นะครับผม รายละเอียดของเก้าอี้ สนามเดินป่า ใบบัว ผ้าไนล่อนนะครับ ออกฟอร์ด 400D บุด้วยใยสังเคราะห์ โครงเหล็กหนาอย่างดีนะครับ รองรับน้ำหนักได้ 150 กิโลกรัม ขนาดตอนกลางนะครับ 60 คูณ 60 คูณ 90 คูณ 100 เซนติเมตรนะครับ ขนาดตอนเก็บ 25 คูณ 25 คูณ 100 เซนติเมตร น้ำหนักของเจ้าตัวเก้าอี้ใบบัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลกรัมนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูพัสดุ โครงสร้างนะครับ ฐาน เหล็กอย่างดีเลยนะครับ ถือว่า ให้ความแข็งแรงมากนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ นี่นะครับผม จะมีลายด้านหลังนะครับ คล้ายๆรูป เสือดาวหรือเสือจากัวนะครับ ถือว่าสวยงามมาก
คอเปื่อย
สำหรับ เก้าอี้ใบบัวราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ สั่งได้นะครับที่เว็บ Shopee สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ